รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รู้ไหมทุกคนที่จีนเนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่าตลาดนัดหาคู่ด้วย
If you want to look for the guy, is a 北京户口， right?
อือฮึ
So you just go to the Beijing People's Park.
我可以主动吗？
可以啊，Why not？为什么不能主动啊？
真的假的？
大家好，欢迎大家观看จีนแจ่มจ้าน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเพชรธนัธพร อนันต์ธนาเกษมนะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะเพชรจะพาทุกคนมารู้จัก相亲角หรือว่าตลาดนัดหาคู่ที่เมืองจีนค่ะ จะเป็นยังไงเขาหาคู่กันยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ
รู้ไหมทุกคนที่จีนเนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่าตลาดนัดหาคู่ด้วย มีแทบทุกสวนสาธารณะเกือบทุกที่ในเมืองจีนเลยนะคะ เพราะว่า วัฒนธรรมจีนเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับการแต่งงานทุกคนก็คือผู้หญิงผู้ชายเกิดมาแล้วอ่ะจะต้องแต่งงานถึงขั้นนั้นเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครไม่แต่งงานอ่ะอาจจะถึงขั้นแบบอกตัญญูได้เลย การหาแฟนจึงเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ เขาก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่าเซียงชินเจียว พูดให้ทุกคนฟังเข้าใจง่ายๆก่อนที่จะพาทุกคนไปดูดีกว่านะคะว่าเซียงชินเจียวตรงนี้มันเป็นคืออะไรนะคะ ก็คือการที่เขาจะเขียนประวัติของตัวเองนะคะ ชื่ออะไรเป็นคนเมืองไหนอายุเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่นะคะกรอกประวัติของตัวเองข้อมูลของตัวเองละเอียดมากเลยนะถึงขั้นแบบว่า
มีบ้านไหมมีรถไหมทำงานอะไรอยู่จบอะไรมา
โอ้โหเหมือนเป็นเรซูเม่เลยอะทุกคน แล้วก็มีเขียนด้วยนะว่าต้องการผู้หญิงแบบไหนผู้ชายแบบไหน ต้องการส่วนสูงเท่าไหร่ หน้าที่การงานเป็นยังไง แล้วถึงขั้นแบบบางคนเขียนเลยนะว่าจะต้องมีบ้านนะ มีรถนะ
จะต้องหน้าที่การงานมั่นคงนะ เป็นลูกคนเดียวนะ อะไรอย่างนั้นเลยทุกคน
ซึ่งกิจกรรมแบบนี้นะคะเขาก็จะจัดอยู่ที่สวนสาธารณะของจีนใช่ไหมก็จะมีคนเนี่ยมาเดินดูเลยนะคะว่าโอ้ยคนไหนน่าสนใจแล้วเขาก็จะมีคอนแทคไว้อยู่ในประวัติเขาใช่ไหมก็จะติดต่อไปนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเวยซินหรือว่า WeChat นั่นเองค่ะทุกคนน่าสนใจมากเพราะว่าที่ไทยไม่มีแล้วก็ที่จีนอ่ะมีมานานหลายปีแล้วทุกคนประมาณแบบ20 กว่าปีเลยทีเดียว
มาเริ่มที่ผู้ชายคนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ คุณจุดๆนะคะ ขอไม่เอ่ยข้อมูลส่วนบุคคลของเขาแล้วกันเนาะเขาก็จะทิ้งแส้ของเขาไว้นะคะ แล้วก็จะบอกปีเกิดส่วนสูง ภูมิลำเนาของตัวเองนะคะ แล้วก็สถานะการแต่งงานว่า โสด หย่าร้างหรือว่าเป็นม่ายนะคะ ก็จะเขียนไว้บนหัวกระดาษเลยค่ะ มาดูกันว่าคุณคนแรกนะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าเขาเคยแต่งงานแล้วนะ แต่ว่าเป็นต่วนฮุนค่ะ หมายถึงการแต่งงานระยะสั้นเนาะทำงานในบริษัทเอกชนค่ะ จบระดับปวส งานอดิเรกที่ชอบนะคะ ชอบอ่านหนังสือ ออกกำลังกาย ท่องเที่ยว แล้วตัวเขาเนี่ยก็สุขภาพแข็งแรง ไม่ติดพนัน ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ที่เฉิงตูนะคะ มีห้อง 3 ห้องเลย บ้านเกิดอยู่เมืองตาโจวค่ะ เมืองตาโจวเนี่ยก็เป็นเมืองหนึ่งในมณฑลเสฉวน อยู่ที่เดียวกับเฉิงตูเลยนะคะ ส่วนพ่อแม่เนี่ยก็มีบ้านนะคะ แล้วก็มีประกันทั้ง2คนด้วย เป็นยังไงคะสาวๆ ฟังประวัติเขาแค่นี้รู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจน่าติดต่อไปไหมคะมาดูกันต่อดีกว่าค่ะว่าเขาตามหาผู้หญิงแบบไหนนะคะ เขาตามหาสาวที่เกิดระหว่างปี 1988 ถึง 1997 ค่ะ ส่วนสูงตั้งแต่ 155 เซนติเมตรเป็นต้นไป อุ๊ย เพชรได้เหมือนกันนะทุกคน อ้วนนิดหน่อยนะคะ เวยพัง เอ้ย เพชรอ้วนไหมทุกคน ก็ช่วงนี้ก็มีน้ำมีนวลนะ <laughs> ประวัติการแต่งงานไม่จำกัดนะคะ แต่ว่าขอคนที่อูหาย ก็คือคนที่ไม่มีลูกนะคะเหนิงอันซินกัวรื่อจื่อก็คือขอคนที่ใช้ชีวิตแบบใจเย็นๆนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายใจ พ่อแม่เนี่ยมีประกันทั้ง2คนนะคะ
He looked for the
爸爸。
lady was born during the 1988 to 1997.
Okay, for me?
Yeah. No, you can.
<laughs> So if anyone interested to somebody, just contact.
Yeah, just call the number. Yeah.
Yeah, okay.
And you can look for some rich man and find some information about the rich.
Some rich man. <laughs>
Okay.
那我怎么知道谁有钱呢？
嗯，那你看呢？你看他的条件呢？你比如说我
<laughs> 啊啊
是吧，在成都有几套房，那这个就是很有钱的一个标志了，对不对？
啊！对对。然后呢，我刚才看到那边有人说，
啊，嗯，
女生需要男生有房、
有车，
有车、
对啊，对啊
有保险
对，这非常重要啊。
这样子。如果我们想要什么就可以想写什么，是吗？
对，
What about if I find a man and I'm really interested,
嗯哼，嗯
but
I'm not the kind of what he is looking for, and I contact him. Is it okay?
Why not? Just contact, you know.
yeah, right?
You keep contact first
Uh-huh.
and know each other and let the time to tell you answer whether it match or not.
Yes, exactly.
Yeah, it looks so beautiful.
And
It's easily to find a Chinese man here.
uh-huh.
Really, really.
Yeah.
มาดูผู้ชายคนที่2กันต่อเลยนะคะ เป็นคุณหมอค่ะ และที่น่าเซอร์ไพรส์ก็คืออายุ 68 แล้วนะคะ มาดูประวัติเขากันต่อเลยนะคะ จบปวส.ค่ะ เคยเป็นทหารเก่า น้ำหนัก 76 กิโลกรัม เคยอยู่โรงพยาบาลทหารนะคะ แล้วก็ย้ายไปโรงพยาบาลจังหวัด ตอนนี้เนี่ยเกษียณแล้ว ร่างกายแข็งแรงดีนะคะ มีงานอดิเรกหลากหลาย มนุษยสัมพันธ์ดี ยึดมั่นถือมั่น ใจกว้าง แล้วก็อูปู้เลี้ยงชื่อข่าวนะคะ ในที่นี้ก็คือเป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่หรือว่าไม่มีพฤติกรรมที่ไม่ดีนั่นเอง มีบ้านอยู่ใกล้รถไฟใต้ดินด้วยนะ อาศัยอยู่คนเดียว ส่วนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเซียนชื่อไปแล้วนะคะ เซียนชื่อในที่นี้เนี่ยก็แปลว่าเสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง แต่ว่าเป็นคำที่ค่อนข้างให้เกียรติเลยนะคะ ใช้กับผู้ใหญ่นะคะ ภาษาไทยเนี่ยก็เทียบได้กับคำว่าล่วงลับไปแล้วประมาณนั้นนะคะ มีลูกสาวคนหนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่าลูกสาวเนี่ยแต่งงานออกไปแล้ว แล้วก็อยู่ต่างเมืองค่ะ มาดูกันว่าคุณลุงหมอคนนี้นะคะ มองหาผู้หญิงแบบไหนนะคะ นี่เขียนไว้เลยค่ะว่า อู่กวนตวนจ้องนะคะ ที่จีนเนี่ยเวลาเขารับสมัครงาน เขาก็จะชอบใช้คำนี้เหมือนกันค่ะ อู่กวนตวนจ้อง หมายถึง 5 อวัยวะบนใบหน้าจะต้องสมดุลกัน ได้แก่หู คิ้ว ตา จมูก ปาก ไม่ใช่ว่าจะต้องสวยหล่อ perfect นะคะ ไม่ใช่เลย ขอแค่ว่าดูแล้วปกติดี ดูแล้วสมดุลกันก็พอนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนดี สุขภาพแข็งแรง เซียงอีเซียงป้านเต้าจงนะคะ แปลเป็นภาษาไทยก็คืออยู่เคียงข้างกันไปจนแก่เฒ่าหรือจุดสุดท้ายของชีวิตนั่นเองนะคะ แล้วก็ขอเป็นผู้หญิงที่เกิดหลังปี 63 นั่นเองนะคะ ตรงนี้ทำให้เห็นเลยเนาะว่าพอยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ย เถียวเจี้ยนนะคะ เงื่อนไขหรือว่ามาตรฐานในการมองหาคู่ชีวิตเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะ แล้วก็ยังทำให้เห็นอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะว่าไม่ใช่แค่คนหนุ่มสาวที่มาหาคู่นะคะ หรือไม่ใช่แค่พ่อแม่มาหาคู่ให้ลูกให้หลานเท่านั้นเนาะ แต่ว่าคนที่มีอายุแล้วนะคะ ก็มาหาคู่ตรงนี้เหมือนกัน เรียกได้ว่าไม่มีการจำกัดเลยเนาะว่าจะต้องอายุมากแค่ไหน ขอแค่อยากมีใครสักคนก็มาเขียนประวัติตรงนี้ไว้ได้เลยนั่นเอง หลังจากที่ยืนอ่านข้อมูลของหลายๆคนมานะคะทุกคน คือมันทำให้เพชรเข้าใจมากขึ้นเลยแหละว่าทำไมคนจีนที่เพชรรู้จักหลายๆคนอ่ะจะต้องเรียนต่อป.โท เพราะว่าการแข่งขันมันสูงมากเลยจริงๆ ขนาดแค่มาหาคู่อ่ะแต่ละคนพกประวัติปังๆมาแปะกันไว้ทั้งนั้นเลย ยิ่งเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเรามีประวัติที่ดี มีการศึกษาที่สูง เราก็จะแบบมองหาคนที่ระดับเดียวกับเราพอๆกับเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้คนที่การศึกษาดี เราก็จะต้องมีการศึกษาที่ดีด้วยประมาณนี้ค่ะทุกคน
我想问你一个问题，这个相亲角每个城市都有吗？
Yeah, usually in China, the People's Park in every city,
อ่าฮะ อ่าฮะ
they have this kind of the matchmaking corner.
Is it like if I want to find a guy from, let's say, Beijing, so do I need to go to Beijing and like
It's easily, yeah. If you want to look for the guy, is a Beijing hukou, right?
Mm-hmm.
So you just go to the Beijing People's Park.
If I want someone from what city, I just go to that city.
Yeah. The Beijing guys, their parents
Mm-hmm.
waiting for you in the Beijing's park.
Okay, I will go to Shanghai Parks.
Yeah, Shanghai man is very gentle.
When did this kind of activity start?
Uh-huh.
Yeah, how long has it been? Like
Maybe in the late of the 1990s, the matchmaking corner,
start?
they start.
Ah,
Yeah.
okay, interesting. So it's around like 20 years.
Yeah, it nearly 20 years.
It's a common social phenomenon in China.
Okay. And I also think it's China's signature as well.
This is also the China's park culture. <laughs>
Yeah, past culture.
And yeah, this is part of the China's People's Park, and singing and dancing also the park culture.
I see. Okay. 刚才呢，我站在那边，在中间，然后我看到一个帅哥，
嗯，啊啊，
你觉得如果我喜欢他，
你可以啊，
我可以主动吗？
可以啊，Why not？为什么不能主动啊？
真的假的？ <laughs> 在中国文化这样，
啊
如果女生喜欢上男生，
啊，
女生可以主动吗？
现在时代变了，It's a modern society.
But what about in the past?
Yeah.
Is it okay?
In the tradition, usually the woman,
Shouldn't like 主动，right?
yeah, it's yeah, it's better not to
Ah, yeah. To
active 主动
approach to
啊，yeah，
the guy first, right?
这样子会吓跑男生。
อ่าฮะ
但现在时代变了，the time changing,
对对
especially in the southwest China,
Yeah.
especially in the Sichuan area,
อือฮึ อือฮึ
in history 历史以来，
อ่าฮะ อ่าฮะ
女生 it's more powerful than the mid part of China.
อ่าฮะ Oh, I see.
实际上，就是中国不是有一句话说吗？听老婆的话会发达，you know.
<laughs> Yeah.
Yeah, be gentle to your wife and you can become rich. This is a Chinese old saying.
Yeah. I want to find that guy, like that 帅哥，但是我不知道他去哪。
So 赶紧的找帅哥，赶紧出现。
嗯，不好意思，我问一下，我怎么能把我的信息贴在上面呢？
要在那管理处去，
嗯
管理处去贴，
啊？
嗯哼，
管理处
管理处哦，管理处的management department，
拿身份证，拿身份证去，哎，
那老外怎么写信息啊？
还是身份证呢？
哦，
身份证嘛，不是，
管理处在哪里？
我也不知道，我都还给我女儿来弄，我都还没弄，
你也没在上面写。
哎。他们说的家长的身份证拿来。
好嘞，好，
还要身份证吗？
就是说 you passport is okay，
啊哈，对对
就是 you have to go to the park the management, yeah, department.
Yeah, I understand, but I'm just surprised that you need your ID card. That means it's really like very formal.
Your real information.
Yeah. Oh, interesting. ทุกคนมันหมายความว่ามันไม่สามารถแบบมาเขียนเล่นๆได้อยากจะเขียนข้อมูลตลกตลกหลอกกันข้อมูลไม่จริงอย่างเงี้ยไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องมีการใช้แบบข้อมูลจริงอย่าง ID card บัตรประชาชนหรือว่าเราเป็นคนต่างชาติก็ต้องใช้พาสปอร์ตด้วยแสดงว่ามันแบบจริงจังมาก
และที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะคะ ก็คือน้ำตาลปั้นนั่นเองค่ะ ที่สวนสาธารณะที่จีนในทุกเมืองนะคะ นอกจากว่าจะมีเซียงชินเจียวตลาดนัดหาคู่แล้วนะคะ ยังมีการแสดงการเต้นรำการร้องเพลง แล้วก็มีขายของด้วยนะคะ มีทั้งของกินของที่ระลึกต่างๆนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆด้วยเนาะเป็นสถานที่ที่หลายๆคนเนี่ยชอบมาพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดนะคะ หรือว่ามาทำกิจกรรมกับครอบครัวในวันหยุดนะคะ ใครที่มีโอกาสมาที่ประเทศจีนนะคะ แล้วก็อยากจะลองมาดูเซียงชินเจียวนะคะ หรือว่ามาสัมผัสบรรยากาศของเมืองจีนจริงๆนะคะ ก็มาที่ People's Park หรือว่าสวนสาธารณะประชาชนของจีนในแต่ละเมืองได้เลยค่ะ
เอาจริงเนี่ยคือเพชรเคยเรียนมานะว่ามีอะไรแบบนี้อยู่ที่จีน แต่ว่าเพิ่งเคยมาเห็นของจริงที่นี่ครั้งแรกเลย ไม่คิดว่าเขาจะจริงจังกันขนาดนี้ แล้วทุกคนล่ะคะ ถ้าสมมติว่าจะต้องมาเขียนข้อมูลมาแปะที่ตลาดนัดหาคู่แบบนี้เนี่ย จะนำเสนอประวัติของตัวเองออกมายังไง แล้วที่สำคัญเลยเนี่ย จะมองหาหนุ่มหรือสาวในฝันแบบไหนกันคะ ลองคิดดูไว้ก็ดีนะคะ เผื่อว่ามาจีนพกพาสปอร์ตมาด้วย แล้วก็เอามาแปะหาคู่ที่สวนสาธารณะที่จีนได้เลย เดี๋ยวเพชรนะคะ จะเก็บเซียงชินเจียวเนี่ยไว้เป็นทางเลือกสุดท้าย ถ้าเกิดว่าเพชรหาแฟนไม่ได้จริงๆ โอ้ <laughs> หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ส่วนตอนถัดไปเพชรจะพาทุกคนไปทำอะไร มีภาษาจีนอะไรน่าสนใจ รอติดตามรายการจีนแจ่มจ้านในตอนถัดไปด้วยนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ รายการจีนแจ่มจ้านก็จบลงแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในตอนถัดไปนะคะ สำหรับตอนนี้ไปแล้วล่ะค่ะ เจเจียน